สิบนาฬิกาสิบสามนาทีสวัสดีครับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ วันพุธนะพุธที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็อยู่กับผม ณัฐพงศ์ธีรภัทรานนท์นะครับเจอกันทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็หลังจากข่าว สิบโมงนะวันนี้ก็คือสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องนะกับเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะก็จะมี พื้นที่ทางภาคเหนือแหละนะที่ได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของ คาจิกินะจริงๆตอนนี้มันเป็นหย่อมความกดอากาศใช่ไหมมันก็ไม่ได้ เข้าใจว่าเข้ามาบ้านเราเนี่ยนะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับตอนที่ มันเคลื่อนตัวเข้าสู่บ้านเราเพราะฉะนั้นถ้าฟังแบบนี้ก็หมายความว่า ยังไม่นับนะที่เป็นพายุเข้านะเพราะมันลดระดับลงจากไต้ฝุ่นลงมาเป็นโซนร้อนโซนร้อนลงมาเป็น depression depression ลงมาเป็น อะไรล่ะ ไอ้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของฝนฟ้าอากาศแต่ว่าอย่างที่กรมอุตุนิยมวิทยาเมื่อสักครู่นี้ที่เราฟังกันนะเลยที่บอกว่ามันยังมีฝนตกนะประกาศเตือนฉบับที่สิบเก้าของเขาเนี่ยเท่าที่ผมตามเท่าที่ผมดูนะฮะผมไปใช้แหล่งข้อมูลอื่นจริงๆถ้าคุณผู้ฟังนะ มีโทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟนหรือว่าที่บ้านเปิดไอ้ไอ้อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตได้เนี่ยผมแนะนำ ผมแนะนำนะคือข้อมูลนี้ดีนะคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติ ชื่อนี้เลยครับพิมพ์เข้าไปใน Google นะแล้วก็จะเจอคำว่าคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติที่เนี่ยเขารวมของกรมอุตุรวมของกรมชลประทาน แล้วก็รวมของหน่วยงานอย่างอวงอวเนี่ยหลายต่อหลายอันนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะรวดเร็วทันสมัยแล้วก็ชัดเจน อย่างปริมาณน้ำฝนที่ตกในรอบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงสี่สิบแปดชั่วโมงอย่างเงี้ยนะเขาก็มีการรวบรวมไว้ให้เราเห็นว่ามันมีพื้นที่ไหนที่ฝนตกหนัก นะมีไอ เขาเรียกอะไรอ่ะไอ้ Google Map อ่ะแล้วเป็นภาพของประเทศไทยอ่ะนะฮะแผนที่ประเทศไทยอ่ะแล้วก็มีเป็นจุดๆๆๆๆแล้วดูเป็นเช็คได้เลยว่าไอ้สถานีตรวจวัดน้ำฝนในแต่ละที่อ่ะแต่ละอำเภออ่ะแต่ละจุดอ่ะ นะฮะมันมีที่ไหนตกลงมาหนักตกลงมาเบา อันนี้ผมว่าดีนะ ปริมาณน้ำในเขื่อนเขาก็แสดงว่าที่ไหนน้ำเยอะน้ำน้อยนะอย่างเนี้ยฝนที่ตกหนักในแถวแพร่น่านเนี่ยเราก็ต้องกังวลละเราต้องไปดูละว่าเขื่อนสิริกิติ์เป็นยังไง ถูกไหมฮะถ้าไปตกแถวตากอ่ะอันนั้นจะไปดูละเขื่อนภูมิพลน้ำเป็นยังไง เนี่ยพื้นที่เฝ้าระวังล่าสุดนะเอาระวังน้ำท่วมนะอันนี้ผมเข้าไปดูส่วนที่ระวังน้ำท่วมเลย นะในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี้ยนะเขาบอกว่า ที่อำเภอแม่แจ่มนะอันนี้อยู่ที่ตำบลปางหินฝนอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่อันนี้ให้ติดตามแล้วก็เฝ้าระวังหน่อย นะที่น่านนี่เยอะนะทั้งที่ ในอำเภอบ่อเกลือก็มีนะบางตำบลนะอย่างตำบล บ่อเกลือใต้นะฮะ ที่แม่จริมนะจังหวัดน่านเนี่ยโอ้หลายตำบลนะที่ตำบลแม่จริมนะตำบลหนองแดงตำบล หมอเมืองนะฮะอันนี้ก็ต้องดูนะอำเภอปัวนี่ที่ตำบลภูคาอำเภอบ้านหลวงก็ที่ตำบลบ้านพีนะตำบลบ้านฟ้าแล้วก็ตำบล ป่าคาหลวงนะครับอำเภอภูเพียงนี่ที่ตำบลฝายแก้วนะครับอันนี้ก็ให้เฝ้าระวังนะครับเรื่องของอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้นะครับก็มีฝนตกลงมาในพื้นที่ด้วยนะแม้ว่าไอ้ปริมาณฝนมันลดลงนะในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงย้อนหลังไปเนี่ยเนี่ยอย่างตอนนี้เหลืออยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบแปดมิลลิเมตรนะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านอันนี้รอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ว่าถ้าดูเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ช่วงกลางคืนเนี่ยนะประมาณทุ่มสองทุ่มผมลองเปิดดูนะโอ้โหฝนตกหนักนะที่น่านที่น่านนะครับ คุณผู้ฟังที่อยู่ใน Facebook Live นะแล้วจะรายงานก็ได้นะใครที่อยู่แถวภาคเหนือเนี่ยเชียงใหม่น่านพิษณุโลกเนี่ยฝนตกเมื่อคืนนี้เมื่อวานเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะมาเล่าสู่กันฟังได้นะเดี๋ยวผมว่างแล้วผมจะแวะเข้าไปอ่านซะหน่อยนอกเหนือจากร่วมกันในการตอบคำถามเพื่อ ชิงของรางวัลซึ่งวันนี้ฮะเป็นอะไรเอ่ยเดี๋ยวผมดูสักนิดหนึ่ง วันนี้เป็นกระเป๋าใส่ของอเนกประสงค์จำนวนหนึ่งรางวัลนะครับก็ตอบคำถามใน Facebook Live นั่นแหละนะคุณผู้ฟังหลายท่านก็คงพอทราบอยู่แล้วหรือว่าผ่านทางเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านใน YouTube เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้นะครับ ข้อมูลสักนิดหนึ่งนะธนาคารออมสินเนี่ยเขาเชิญชวนออมเงิน กับสลากออมสินสองปีทั้งแบบใบสลากแล้วก็แบบดิจิตอลนะครับหน่วยละหนึ่งร้อยบาทลุ้นรับรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามสิบล้านบาทนะครับฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาแล้วก็ที่แอปพลิเคชัน MyMo คำถามก็คือว่าที่ธนาคารออมสินเขาเชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินสองปี ทั้งแบบใบสลากและแบบดิจิตอลใบสลากนี่ก็ไปซื้อที่ ที่ที่ที่สาขาของธนาคารออมสินนะดิจิตอลก็เข้าไปที่แอป MyMo คำถามก็คือว่าหน่วยละเท่าไหร่นะครับอันนี้ไปตอบคำถามกันนะครับใน Facebook Live นะครับเมื่อวานนี้ผู้โชคดีนะจากสมุทรปราการคุณสุภาวดีนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนทางธนาคารออมสินนะเขายังนำเสนอสินเชื่อ เคหะรีไฟแนนซ์จากธนาคารออมสินนะฮะย้ายบ้านมาอยู่กับออมสินจ่ายดอกเบี้ยน้อยลงเงินเก็บมากขึ้นแล้วก็ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการผ่อนชำระที่อยู่อาศัยด้วยอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับสามเดือนแรกสำหรับวงเงินกู้สูงสุดนะครับไอ้ขออภัยวงเงินกู้นะกู้ตั้งแต่ หนึ่งล้านห้าแสนบาทขึ้นไปอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะสำหรับสามปีนี่อยู่ที่ สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับผ่อนสบายสูงสุด สามสิบ ปี ยื่นกู้ได้ตั้งแต่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับจนไปถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยอนุมัติแล้วก็จัดทำนิติกรรมสัญญาเนี่ยภายใน สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ถามว่าไปที่ไหนก็แวะไปที่ธนาคารออมสินทุกสาขาแล้วก็ที่แอปพลิเคชัน MyMo สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือที่ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า เงื่อนไขเป็นไปตามที่ ธนาคารกำหนดนะฮะรู้ก่อนกู้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับเอ่อนอกเหนือจากเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะนอกเหนือจากข่าวของทางธนาคารออมสินแล้วเนี่ย เอ่อจริงๆเรื่องที่ต้องตามซะหน่อยนะรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายเนี่ยเขาเริ่มลงทะเบียนทั้งบัตรแลบบิทแล้วก็อะไรล่ะ เอ่อของแมงมุมอ่ะ อี เอ็ม วี อ่ะนะหรือว่าพวก อี เอ็ม วี contactless เนี่ย ลงทะเบียนได้ในแอปทางรัฐใช่ไหมฮะตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้สิ่งที่กังวลกันก็คือว่า มันจะได้ใช้วันที่หนึ่งตุลาคมนี้หรือเปล่านะล่าสุดนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกโอ้โหกฎหมายมันผ่านไม่ทันจริงๆวันนี้ยังมีการประชุมสภาเรื่องของการพิจารณากฎหมายฉบับนี้อยู่เลยนะซึ่งมันต้องแก้ทั้งหมดสามฉบับนะฮะ ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งฉบับสำหรับในสภาแต่ว่ามันก็ยังมีขั้นตอนที่จะต้องเข้าวุฒิสภาด้วยนะมันก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลานะหนึ่งตุลาไม่ทันบอกว่าช่วงประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนเพราะฉะนั้นก็อาจจะเลื่อนไปนะเป็นสิบห้าพฤศจิกาเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยๆติดตามแล้วกันนะครับเรื่องของพืชน้ำมันเขามีการไฟเขียวครับเปิดโควต้านำเข้าสามกลุ่มสินค้าเป็นยังไงเดี๋ยวคุยกับทางผู้อำนวยการส่วนวิจัยเศรษฐกิจพืชน้ำมันและพืชตระกูลถั่วของสำนักวิจัยเศรษฐกิจการเกษตรสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะฮะผอ.อภิญญา ณมาศนะครับสวัสดีครับผอ.ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมผอ.
ค่ะ
เอ่อเห็นทางบอร์ดนะหรือว่าคณะกรรมการพืชน้ำมันและน้ำมันพืชเนี่ยนะเพิ่งมีการคุยกันเสร็จใช่ไหมฮะมีการเปิดโควต้านำเข้าสามกลุ่มสินค้าเนี่ยอันนี้คืออะไรครับ
ค่ะ คือต้องบอกว่า อ่า ในการประชุมพืชน้ำมันและน้ำมันพืชอะค่ะ ในปีนี้นะคะ ครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ เราก็มีการพิจารณาแนวทางการบริหารจัดการสินค้าพืชน้ำมัน คือ สาม ชนิดสินค้า ก็คือเรื่องของกากถั่วเหลือง
ครับ
อ่า ซึ่งนำเข้ามาเพื่อใช้ในการในอุตสาหกรรมผลิต อาหารเพื่อมนุษย์บริโภคนะคะ แล้วก็อุตสาหกรรมอื่นๆ มีเมล็ดถั่วเหลือง แล้วก็น้ำมันถั่วเหลือง แล้วก็ ชนิดที่สามคือมะพร้าว แล้วก็ผลิตภัณฑ์ เป็นการบริหารจัดการตลอดห่วงโซ่อุปทานเพื่อให้สินค้าเนี่ยเกิดความสมดุล
อืม
โดยการเปิดตลาดและการบริหารการนำเข้า
ครับ
ซึ่งเราอ่ะ อ่า เป็นการ ดำเนินการตามพันธกรณีทางการทางการค้าระหว่างประเทศที่เราไปผูกพันไว้เนาะกับ ดับเบิลยู ที โอ
ครับ
ซึ่งเราก็มีการดำเนินการตลอด ตลอดประมาณสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีการเปิดตลาดโดยการมีการพิจารณาที่ผ่านมาอาจจะเป็นปีต่อปีบ้างแต่หลังๆเนี่ยด้วยความที่เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับ ผู้ ผู้ใช้วัตถุดิบในอุตสาหกรรมเนาะก็อาจจะเป็นพิจารณาเป็นสามปี
ครับ อืม
ค่ะพิจารณาสามปีทีหนึ่งเรามีการพิจารณากันโดยมีการพิจารณาตาม สถานการณ์การผลิตในประเทศคืออย่างที่บอกว่าเราให้เกิดความสมดุลนั่นหมายความว่าอะไรคือนำเข้ามาก็ต้อง
ครับ
อ่าต้องดูด้วยว่าในประเทศ ก็ต้อง อ่าไม่ได้รับผลกระทบ
อืม
โดยเฉพาะเกษตรกรของเราคือเกษตรกรผู้ปลูกถั่วเหลืองแล้วก็เกษตรกร อ่าผู้ปลูกมะพร้าว
ครับ
ค่ะ
อา ๆ ๆ อันนี้คือ เดี๋ยวผม ผม ผม ผมถามกลับไปนิดเดียวครับว่า อันเนี้ยมันคืออันที่เกี่ยวข้องกับไอ้ที่เราจะต้องเปิดตลาดเสรีการค้า โดยเฉพาะทางด้านเกษตรกับทางสหรัฐอเมริกาอะไรด้วยไหม เกี่ยวไหม?
ค่ะเบื้องต้นตัวนี้คือตัวอ่าเป็นกรอบใหญ่ต้องบอกว่าเป็นกรอบใหญ่ก่อนให้นึกให้นึกถึงภาพว่าเราต้องต้องเปิดทุกปีก่อนแล้วก็คือของสหรัฐอเมริกาคือเป็นเฉพาะคือเขาเรียกนะคือถ้าเป็นการทำพันธกรณีค่ะคืออันนั้นคือเฉพาะประเทศ เป็นทวิภาคีระหว่างไทยกับอเมริกาแต่อันนี้คือทำทำทั้งโลกเลยก็คือเหมือนว่าไทยเปิดตลาดไว้จะนำเข้าสินค้าอะไรอะไรใดๆในโลกนี้
ครับ
เราต้องมีการเปิดกรอบไว้ก่อนเปิดกรอบใหญ่ต้องบอกเปิดกรอบใหญ่แล้วมีเงื่อนไขอะไรบ้างในการเปิดค่ะคืออย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ไม่แบบไม่ได้เปิดเสรีเพราะว่าอย่างเงี้ยคือสินค้าสองชนิดนี้เป็นสินค้าที่มีความอ่อนไหวเนาะเพราะว่าเราเองอ่าประเทศไทยเราผลิตได้เองด้วย
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่แต่บางตัวอย่างเช่นถั่วเหลืองเนี่ยอาจจะเหลือน้อยแล้วคือด้วยความที่เรื่องของสภาพภูมิอากาศหรือ
ๆ
ตัวพื้นที่เราเองเนี่ย แข่งขันกับเพื่อนเพื่อนประเทศเพื่อนบ้านได้ได้น้อยก็คืออย่างเช่นทางแถบสหรัฐอเมริกาหรือบราซิลเองเนี่ยที่เขาผลิตได้ได้มีความสามารถในการผลิตได้มากกว่า
ครับ
ค่ะแต่ส่วนมะพร้าวเองเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราสามารถผลิตได้ได้ค่อนข้างเยอะแต่ก็คืออาจจะไม่เพียงพอกับความต้องการของอุตสาหกรรม
อา ครับ
ที่เราผลิตน้ำกะทิและส่งออกไปอย่างที่บอกว่าเราผลิตเพื่อส่งออกด้วยอาจจะไม่เพียงพอ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะก็ต้องมีการนำเข้ามาด้วยอันนี้เป็นกรอบใหญ่ค่ะ
อ่าคำ เป็นกรอบใหญ่หมายความว่าสมมุติอ่ะเนี่ยเนี่ยผมเห็นแล้วพันธกรณีตกลงตาม
ค่ะ
ดับเบิลยู ที โอ ของกากถั่วเหลืองเนี่ยบอกว่า สองแสนสามหมื่นห้าร้อยห้าสิบเก้า ตันถูกไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะ อันเนี้ยมันรวมของของโควต้าของ ยู เอส เอ หรือยัง อ่ะผมถามอย่างนี้ดีกว่าง่าย
ค่ะคือก็คือต้องเป็นอ่า ก็รวมของทั้งโลกเลยคือการจะนำ
โอเครวมแล้วอยู่ในนั้นก็คือถ้าสมมุติว่า
อ่า อยู่ในนั้นค่ะ
เอ่อ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะไปคุยเนี่ยที่ตอนนี้ที่อยู่ระหว่างการคุยกันถึงแม้ว่าเราได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราจะต้องนำเข้ากากถั่วเหลืองจากสหรัฐอเมริกาก็คืออยู่ในกรอบนี้ถูกไหม
ค่ะอยู่ในกรอบนี้ค่ะ
จะรับหมื่นจะเอาหมื่นตัน สองหมื่นตัน หนึ่งแสนตัน อะไรก็ตามแต่อยู่ในกรอบ สองแสนสาม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
อยู่ในกรอบนี้
อ่าอ่า C C C
ซึ่ง ซึ่งในในในการพิจารณาครั้งนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าตัวของกากถั่วเหลืองเองก็คือหนึ่งการมีการพิจารณากรอบกว้างนะคะปริมาณตัวปริมาณอย่างอย่างที่แจ้งไปแล้วตัวปริมาณในโควต้านะคะแล้วก็
ครับ
รวมถึงหลักเกณฑ์ด้วยหลักเกณฑ์ในการจัดสรร
ครับ
อ่าถ้าอ่านำเข้ามาแล้วจะมีวิธีการจัดสรรอย่างไร
อืม
ที่เป็นซึ่งกรมการค้าต่างประเทศเขาก็จะเป็นเป็นหน่วยงานในการจัดสรรโควต้าให้ให้แต่ละที่
ครับ
อ่าให้แต่ละที่ให้ผู้นำเข้าที่มีความต้องการอ่าจัดสรรแสดงความต้องการ
ครับ
มีแผนในการผลิตเท่าไหร่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รวมถึงเรื่องของมะพร้าวด้วยเหมือนกันก็คือมีการเปิดตลาดกรอบ ดับเบิลยู ที โอ และกรอบการตกลงการค้าอื่นๆ
ครับ
ค่ะแล้วก็มีการพิจารณาหลักเกณฑ์ในการจัดสรรในกรอบ ดับเบิลยู ที โอ คือในกรอบกว้างเลยในในปริมาณโควต้าที่ตกลงกันไว้นะคะ
ครับ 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 ครับผมอ่ะผมลงรายละเอียดสักนิดหนึ่งแล้วกันครับผอว่าถ้าเมื่อกี้เนี่ยผอพูดว่าไอ้การนำเข้าโควต้าอ่าสำหรับสามกลุ่มสินสินค้าเนี่ยกลุ่มที่หนึ่งก็คือกากถั่วเหลืองถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มที่สองนี่คือเป็นเมล็ดถั่วเหลือง
ค่ะใช่ค่ะ
และกลุ่มที่สามก็คือมะพร้าว
ค่ะและผลิตภัณฑ์
และผลิตภัณฑ์นะผมเอาไล่ไปทีละอันไอ้กากถั่วเหลืองเนี่ยแล้วที่เราเปิดเนี่ยมันเอาไปใช้ทำอะไรแล้วก็อุตสาหกรรมที่ที่มันเกี่ยวข้องกับกากถั่วเหลืองเนี่ยคือผมได้ยินแต่กากถั่วเหลืองเวลาพูดกันเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยไปทำอุตสาหกรรมพวกอาหารสัตว์อาหารปศุสัตว์เนี่ยส่วนใหญ่เพราะว่าต้นทุนมันถูกอะไรพวกอย่างเงี้ยอันนี้
ค่ะ
เฉพาะแค่นั้นหรือเปล่าหรือว่ามันมีเป็นอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารไปทำพวกไอ้ซีอิ๊วขาวไปทำพวกอะไรอย่างนี้ด้วยด้วยด้วยไหมฮะหรือยังไงฮะ
ค่ะอ่าต้องเราต้องบอกเกริ่นก่อนเรื่องของกากถั่วเหลืองค่ะตอนนี้คือหลักๆถ้าเราได้ยินตัวตัวใหญ่ๆเลยเนาะเรื่องกากถั่วเหลืองส่วนมากจะเอาไปผลิตเป็นอาหารสัตว์ต่อ
อืม
ซึ่งตรงส่วนนั้นเนี่ยอ่าโดยภาพใหญ่เลยหรือว่าปริมาณมากๆเลยเนี่ยของตัวนี้จะเป็นคณะกรรมการนโยบายอาหารที่เขาอ่าพิจารณาเรื่องของกากถั่วเหลืองที่จะนำเข้ามาเพื่อผลิตอาหารสัตว์แต่ทางของพืชน้ำมันและน้ำมันพืชจะพิจารณาในกรอบของเรื่องของกากถั่วเหลืองที่จะเอามาผลิตเป็นอาหารคนซึ่ง
อ่าอ่า
เป็นกากถั่วต้องเป็น non จี เอ็ม โอ ด้วยเพราะว่าเราจะมาใช้ให้มนุษย์บริโภคซึ่งปริมาณการนำเข้าเองเนี่ยอาจจะไม่มากค่ะประมาณแต่เราต้องมีการแยกอย่างชัดเจนเพื่อให้ปลอดภัยสำหรับผู้ที่จะมาบริโภคส่วนมากอุตสาหกรรมนี้จะนำเข้ามาผลิตเป็นหมักเป็นซอสซีอิ๊วค่ะ
ครับ อืมอืม
หลักๆตัวซอสซีอิ๊วซึ่งตัวต้องก็เลยต้องบอกก่อนว่าของเราเองอย่างที่บอกว่าเราผลิตได้น้อยพอผลิตออกมาได้เนี่ยเมื่อเมื่อส่วนมากประเทศเราเนาะพอพอผลิตออกมาได้ก็นำเข้าไปสามกลุ่มคือพวก
ครับ
สกัดน้ำมันอ่าเป็นอาหารคนก็มีหรือว่าตัวของอ่าเป็นอาหารสัตว์ก็คือตัวเมล็ดถั่วของประเทศเราที่เป็น non จี เอ็ม เนาะพอไปเข้าอุตสาหกรรมเหล่านั้นแล้วเนี่ยพอจะมาเหลือกากคือจะแยกพอมาสกัดเพราะว่ากากได้จากการสกัดน้ำมันเนาะโรงตัวสกัดน้ำมันเองเนี่ยเขาไม่ได้แยก
อืม
ให้ผลิตว่าอันนี้เป็น non จี เอ็ม เขาก็มิกผสมกันไปหมดเลยเพราะว่าการจะแยก แยกปริมาณนิดน้อยนิดเนี่ยต้องมาล้างลายการผลิตใดๆเนี่ยอาจจะลำบาก ตัวอุตสาหกรรมกลุ่มนี้ซอสซีอิ๊วเขาก็เลย มีความต้องการ request ว่าเอานำเข้าตัวกากตัวเนี้ยจากต่างประเทศเลยค่ะ
อืม ครับครับ
ก็เลยเป็นที่มาของการนำเข้าของกากเพื่ออาหารมนุษย์ค่ะ
ครับ ส่วนใหญ่นี่เป็นของนำเข้าหมดไหมกากถั่วเหลืองเนี่ยหรือว่าบ้านเรามีผลิตเองได้ มันเหลือเหลือเหลือผลิตเป็นไอซอส
อย่างอย่างที่อ่าค่ะอย่างที่บอกว่าผลิตเองได้แต่คืออย่างที่บอกว่าเราก็ต้องไปทำความตกลงตัวบริษัท ซอสซีอิ๊วเองเนี่ยก็ต้องไปทำความตกลงกับบริษัทสกัดน้ำมันถั่วเหลืองว่าช่วยแยกไว้ให้หน่อยนะว่าต้องเอากากที่เมล็ดเป็นนอนเนาะคือต้องบอกว่าเมล็ดถั่วมันก็จะเชื่อมโยงกันว่าเมล็ดถั่วของบ้านเราเนี่ยนำเข้ามาเยอะมากเหมือนกันแล้วเวลาเขาเข้าเข้ารายการผลิตอะค่ะเขา
ครับ อืม อืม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 
mix กันไปเลยบางทีเขาก็รับซื้อของในประเทศด้วยเหมือนกันแต่เขา
ครับ
อ่าอาจจะลำบากนิดนึงหรือว่าต้นทุนในการผลิตอาจจะสูงนิดนึงเพราะว่าเวลาจะทำ non อ่าตัวสกัดน้ำมันที่เป็น non จี เอ็ม ที่แยกไว้อะค่ะมันจะต้องล้างรายการผลิต
อืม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 
เหมือน อาหารล้างรายการผลิตเพื่อไม่ให้เกิดการปลอมปนระหว่าง non จี เอ็ม และ จี เอ็ม
ครับอ่า
ค่ะเขาก็เลยทำให้ต้นทุนการผลิตในกากกากที่เป็น non จี เอ็ม เนี่ยอาจจะสูงกว่าการนำเข้ามา โดยเฉพาะ
ครับ ครับอ่ะก็อ่ะถ้าเพราะอย่างนั้นถ้าถ้าผมฟังอย่างนี้แล้วผมสรุปอย่างนี้แล้วกันว่าเรื่องของกากถั่วเหลืองเนี่ยก็คือที่ที่เรานำเข้ามาเพื่อผลิตเป็นพวกซอสซีอิ๊วเนี่ยอันนี้เป็น
ค่ะ
non จี เอ็ม โอ อันนี้มันก็ก็ก็คือเรายังต้องการอ่ะบ้านเรามันไม่เพียงพอถ้าจะทำให้มัน
ค่ะ ค่ะ
มาถามว่ามีไหมมีนะอย่างที่ผออธิบายบอกมีไหมมีแต่ว่ามันจะต้องไปทำรายการผลิตอะไรพวกนี้บางทีถั่วเหลืองที่มันเข้ามามันมีทั้งแบบนอนและแบบไม่นอนนะ มันผสมผสมกันมันก็เลยแบบเอ่อมันต้องไปแยกรายการผลิตอะไรของที่ที่ผอบอกอะต้องเป็น
ค่ะ
non จี เอ็ม โอ โดยเฉพาะสำหรับเรื่องของซอสซีอิ๊วพวกนี้มันสำหรับคนกินถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคอันนี้อันที่หนึ่ง
เพราะว่าเราเป็นที่ concern ค่ะค่ะ
อันนี้มันเยอะขึ้นไหมสำหรับช่วงปีเท่าไหร่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยอัตราของการเปิดโควต้านี่มันเยอะขึ้นไหมฮะ
ค่ะจะเป็นตัวตัวกรอบตัวใหญ่จะเป็นกรอบรวมกับของไม่ไม่เยอะขึ้นค่ะคืออย่างนี้บอกว่าเราเราผูกพันกันเอาไว้แล้วก็คือประมาณสองแสนสามหมื่นก็คือซึ่งในกรอบนั้นเนี่ยอ่ารวมถึงเรื่องของกากถั่วเหลืองที่เป็นอาหารสัตว์ด้วยค่ะก็คือคือกรอบเดียวกันอยู่ในกรอบเดียวกัน
ครับ เข้าใจเข้าใจ ครับ
ค่ะก็
อ่า
ตอนนี้ไม่เยอะเพราะว่าเรานำเข้ามาประมาณพันกว่าตันเท่านั้นเองเวลาอาหารมนุษย์บริโภคอันนี้คือนำเข้าจริงนะคะแต่คือกรอบ ตัวทุกอย่างผูกพันไว้เหมือนเดิมเลยปริมาณ
อืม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 แต่ว่านำเข้ามันอาจจะไม่ถึงตัวกรอบนะ
เนาะ ปริมาณสองหมื่นพันตัน ใช่ค่ะใช่นำเข้าไม่ถึงตัวกรอบแน่นอนน้อยมากถือว่าน้อยมากเมื่อเมื่อเมื่อเทียบกับของทางทางเพื่อผลิตอาหารสัตว์
ครับ ครับ
ค่ะ
อ่ะอันที่สองฮะเรื่องของเมล็ดถั่วเหลืองนะเอ่ออันนี้เรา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 เข้าเยอะมากน้อยแค่ไหนกรอบเป็นยังไงฮะ
อ๋อตัว ตัวกรอบเนี่ยค่ะ คือเรานำเข้าคือต้องบอกว่าเราเปิด อ่าไม่จำกัดปริมาณตัวตัวการเปิดเนาะค่ะไม่จำกัดปริมาณแล้วก็ภาษีเป็นส่วนเนื่องจากว่าของเราเนี่ยอ่าเรา
อืม
ผลิตได้เพียงแค่ประมาณ หมื่นห้าถึงหมื่นหก ตัน ต่อปีนะคะขณะที่ความต้องการใช้ได้ประมาณสาม
ต่อปี
สามล้านสามล้านหกถึงสี่ล้านเลยตันต่อปีซึ่งถือว่าไม่เพียงพอค่ะแต่อย่างที่บอกว่าก่อนที่จะนำเข้าอะไรก็ตามคือเราก็ต้อง
ครับ
ช่วยเหลือเกษตรกรในประเทศก่อนก็คือต้องรับซื้อของในประเทศให้ให้หมดก่อนคือผู้ประกอบการเอกชนให้ความร่วมมือในการรับซื้อ
อืม อืมอืม
ของในประเทศจึงไม่มีปัญหาในการในการที่จะให้นำเข้าค่ะ
ครับ
ตัวนี้
ถั่วเหลืองถั่วเหลืองนี่ส่วนใหญ่เรานำเข้ามาจากที่ไหนเนี่ยครับอเมริกา
ค่ะส่วนมาก
ที่ไหนครับ
ค่ะค่ะส่วนมากนำเข้ามาจากบราซิลเป็นส่วนใหญ่นะคะประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นอกนั้นนอกจากนั้นก็จะเป็นอเมริกาค่ะแล้วก็ตัวเป็นประเทศอเมริกาใต้ทางทางแถบอเมริกาใต้เป็นหลักๆเนี่ยคือสองประเทศนี้เลย
ครับผม
ซึ่งอย่างที่บอกว่าตัวบราซิลเองก็เนี่ย ด้วยความที่ว่า เขาเรียกโปรตีนสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เพราะว่าเนื่องจากว่าการนำเข้ามาเรามาสกัดน้ำมันเป็นหลักเนาะแล้วคือฉะนั้นคือตัว by product ที่ได้หรือว่าตัวผลิตภัณฑ์ที่ได้เนี่ยก็เอามาเป็นกากอาหารสัตว์ต่อมาขายเพื่อเป็นอาหารสัตว์ต่อก็เลยต้องการโปรตีนสูงๆค่ะ
ครับอันนี้อันอันนี้มันจะทำให้เวลาที่เราเอ่อต้องการใช้มันต้องสามล้านกว่าตันเนี่ยนะแต่ว่ามีผลิตในประเทศเพียงแค่หมื่นห้าพันตันเนี่ยนะผมถามอย่างนี้ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้การนำเข้าเยอะๆแบบนี้มันทำให้ราคาถั่วเหลืองในบ้านเรามันมันมันต่ำไหมหรือมันมันเป็นยังไงฮะ
ค่ะอย่างที่บอกว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยราคาเราเองเนี่ยอยู่ในกรอบไม่ถือว่า เมื่อเทียบกับต่างประเทศแล้วราคาในประเทศเราค่อนข้างสูงค่ะ
ก็คือรับซื้อสูงกว่า
ค่ะสูงค่ะ ค่ะรับซื้อสูงกว่าเพราะอย่างที่บอกว่าหนึ่งเราต้องคงคืออย่างน้อยราคาต้องจูงใจให้เกษตรกรยังคงปลูกอยู่
ครับ
และต้องพยายามให้เพิ่มพื้นที่เนื่องจากเราก็มีความกังวลใจเรื่องความมั่นคงในอาหาร ความมั่นคงทางอาหารในประเทศเหมือนกันคืออย่างน้อยถ้ามีเหตุฉุกเฉินใดๆอย่างน้อยในประเทศเราต้องมีผลิตแต่เราก็พยายามพัฒนากระตุ้นอยู่คือฉะนั้นราคาสูงกว่า
อ่า
ค่อนข้างแกปค่อนข้างห่างพอสมควร
ครับ
ค่ะแต่คือเราก็ ตัวภาคเอกชนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการรับซื้อของในประเทศ
อืมอืม
ค่ะ
มะพร้าวเหรอฮะ
ค่ะตัวนี้
มะพร้าวเป็นยังไงเพราะว่ามะพร้าวนี่ผมเข้าใจว่าบ้านเราโอ้โหผลิตเยอะนะฮะ แล้วก็เรานี่โอ้โหส่งออกน้ำมะพร้าวขายดังทั่วโลกอ่ะนะอย่างที่ที่ไหนนะที่ฮ่องกงอ่ะฮ่องกงจีนอะไรเงี้ยโอ้โหเขากินน้ำมะพร้าวยี่ห้อไทยเยอะนะฮะสิงคโปร์สิงคโปร์เนี่ยเต็มไปหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าทำไมเรายังยังแต่มันไม่พอเหรอฮะหรือเราต้องมีการนำเข้าเพราะว่าตาม
ค่ะ อ๋ออย่างที่บอกว่าอย่างที่บอกว่าผู้อ่าผู้ ผู้ส่งออกเรา ผู้ผลิตน้ำกะทิอาจต้องงั้นต้องลำดับลำดับแรกต้องแจ้งแย่งก่อนว่าอันนี้คือมะพร้าวผลแก่ที่เรามาผลิตกะทิกัน
อ๋อโอเค
ส่วนน้ำมะพร้าวอ่าน้ำมะพร้าวแยกออกไปก็จะเป็นเป็นอีกกรอบหนึ่งอันนี้คือนั้นนั้นอันนั้นคือน้ำมะพร้าวโดยเฉพาะน้ำมะพร้าวบริโภคเนาะ
ครับ
ก็คืออันนั้นมะพร้าวอ่อนแต่อันนี้คือมะพร้าวผลแก่
มะพร้าวอ่อน อืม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 
ที่ผลิตกะทิซึ่งอย่างที่บอกว่าของเรามีความสามารถในการส่งออกกะทิสำเร็จรูปในปริมาณค่อนข้างเยอะฉะนั้นคือของในประเทศเองจึงไม่เพียงพอคือที่เป็นมะพร้าวผลแก่เนาะว่าไม่เพียงพอในการในการที่จะส่งออกในในการที่จะมาผลิตเพื่อส่งออกด้วยถ้าบริโภคใช้บริโภคในประเทศเฉยๆพอค่ะแต่คือในเมื่อเราของเรามีศักยภาพในการส่งออก
อืม
กะทิสำเร็จรูป
อืม
เราจึงต้องการ วัตถุดิบค่อนข้างมากก็เลยไม่เพียงพอในการที่จะมาใช้ก็เลยต้องมีการนำเข้า
อืม อืม
ด้วยซึ่งแต่ก็อย่างที่บอกว่าก็ต้องมี ตัว ในคณะกรรมการพืชน้ำมันเนี่ยก็จะมีกฎเกณฑ์อ่ามีหลักเกณฑ์ว่านำเข้ามาต้องมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างภายใต้กรอบต่างๆก็จะแตกต่างกันไปโดยมีคณะกรรมการบริหาร อ่าบริหารสมดุลเนาะบริหารจัดการสมดุลมะพร้าวในการบริหารจัดการค่ะ
ครับอืมอืม
ค่ะตัวนี้ค่ะ
ก็แสดงว่าอันนี้คือเฉพาะในส่วนของมะพร้าวที่ที่ที่เป็นผลแก่ถูกไหมฮะที่เราเอามาผลิตน้ำกะทิที่เราส่งออกขายไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ส่งไปตลาดพวกตลาดเขาเรียกอะไรตลาดของอาเซียนในในในต่างประเทศอะนะตลาดไทยตลาดเวียดนามอะไรพวกอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ค่ะไปอเมริกาค่ะใช่ใช่เราเราส่งกะทิไปแบบอเมริกาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืม อืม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 อันนี้กรอบที่เราทำทั้งหมดเนี่ยทั้งเรื่องของกากถั่วเหลืองเอ่อเมล็ดถั่วเหลืองแล้วก็มะพร้าวและผลิตภัณฑ์เนี่ยอันนี้คือช่วงปี หกแปดถึงเจ็ดสิบใช่ไหมฮะ
ค่ะมีมีไม่เท่ากันค่ะตัวกากถั่วเหลืองเนี่ยอ่าจะเริ่มปีหกแปดถึง
เจ็ดสิบ
หกแปด ถึงเจ็ดศูนย์เพราะว่าเริ่มปีนี้เลยเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยอ่าของเราอาจจะต้องเปิดจริงๆกรอบเขาต้องเปิดตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ด้วยข้อจำกัดเรื่องของอ่าเรื่องเรื่องการแต่งตั้งคณะกรรมการในช่วงที่มีการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลก็อาจจะทำให้ล่าช้าออกไปนิดนึงค่ะก็เลยแต่คือจริงๆต้องเริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะแต่อ่าต้องแต่นี้พอเรามีการตั้งคณะกรรมการได้เราก็มีการรีบพิจารณาให้เขาเปิดได้ทันทีให้ผู้ประกอบการอ่าสามารถถ้าดำเนินการเสร็จครม.เห็นชอบแล้วก็จะดำเนินการออกประกาศอะไรก็คือผู้ประกอบการสามารถ นำเข้าได้ทันทีในในปีหกแปดแต่ส่วนสินค้าอื่นๆค่ะจะเริ่มเป็นปีหกเก้าถึงเจ็ดหนึ่ง
ครับ
ค่ะก็คือเริ่มปีหน้าเพราะว่าเพราะว่ากรอบเดิมที่เราเคยเปิดกันเอาไว้เนี่ยจะสิ้นสุดสามสิบเอ็ดธันวาหกแปดนี้ค่ะฉะนั้นไอ้ตัวกรอบที่เราขอไว้เราทำงานล่วงหน้าเพราะว่าขั้นตอนกระบวนการในการออกระเบียบค่อนข้างค่อนข้างใช้เวลาค่ะ
อืม ครับผม
ก็เลยต้องมีการทำงานล่วงหน้าให้ทันเสร็จสิ้นก่อนสามสิบเอ็ดธันวาหกแปดนี้ค่ะ
ครับ ครับคำถามสุดท้ายครับผอคือ ที่การเปิดกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับเรื่องของการกำหนดโควต้าสำหรับการนำเข้าสามกลุ่มเนี่ยคือคนที่เขาเป็นเกษตรกรที่เขาเป็นเกษตรกรปลูกถั่วเหลืองเป็นชาวไร่ชาวสวนปลูกมะพร้าวมะพร้าวเนี่ยเขาต้องกังวลใจอะไรหรือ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 เขาจะต้องเป็นห่วงเรื่องของการนำเข้าเยอะการนำเข้าน้อยอะไรอย่างเงี้ยทำให้ราคามันไม่เสถียรราคามันต่ำกว่าต้นทุนการผลิตไอ้พวกนี้เขาต้องต้องต้องกังวลไหมฮะ
ค่ะ ในเบื้องต้นต้องบอกว่า แทบจะไม่ต้องกังวล เพราะอย่างที่บอกว่าในเมื่อในอดีตที่ดำเนินการมาอย่างไร ก็เราก็จะดำเนินการอย่างเช่นที่ผ่านมา เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรามีคณะกรรมการ อย่างที่บอกว่านอกจากนอกจากมีการกำหนดเงื่อนไขกำหนดหลักเกณฑ์ในการบริหารจัดการนำเข้าแล้วมีคณะกรรมการในการกำกับดูแลสองชุดเลยถั่วเหลืองก็มีมะพร้าวก็มี เพราะว่าเราต้องสมดุลต้องอย่างที่บอกนำเข้าได้แต่ต้องสมดุลกับของในประเทศ ฉะนั้นสิ่งที่ ตัวเกษตรกร ไม่ต้องกังวลใจเลยแต่สิ่งที่ต้องกังวลใจก็คือว่าด้วยความที่ว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเนาะ
อืม
บางทีบางทีตัวผลผลิตเองมันไม่ได้เป็นไปตามคุณภาพ
อืม
คือหรือว่าอย่างที่ผ่านมาเนี่ยค่ะแล้งมากมีมะพร้าวออกน้อยมากจนอย่างที่บอกว่าหนึ่งเราต้อง balance ว่า ผู้ส่งออกเนาะก็ต้องมีวัตถุดิบเพียงพอในการที่จะผลิตเพื่อส่งออกด้วยค่ะแล้วก็ตัวเกษตรกรเองก็ต้องอยู่ได้ด้วยคือเราต้องคณะกรรมการสองชุดนี้จะเป็นผู้บริหารจัดการให้เกิดความสมดุลในประเทศ
ครับ
ไม่ให้ของมันขาดจนราคาของของกินในประเทศแพงจนเกินไปอย่างที่บอกอะมะพร้าวอะถ้าได้ได้ข่าวว่ากะทิในประเทศแปดสิบกิโลแปดสิบบาทต่อกิโลก็เคยเป็นมาแล้วถูกไหมคะเพราะว่าในของในประเทศขาดจริงๆก็ต้องปล่อยให้มีการนำเข้ามาเพื่อให้อุตสาหกรรมที่เพราะว่าอย่างที่บอกเราพึ่งพาการส่งออกด้วยเช่นกันก็ต้อง
อืมอืม
balance ทั้งสองส่วนทั้งการนำเข้าและ ของในประเทศ
ครับ
ไม่ให้เกษตรกรเดือดร้อนแล้วก็เกษตรกรต้องอยู่ได้ค่ะแต่เกษตรกรเราต้อง รักษาคุณภาพและประสิทธิภาพการผลิตไว้ค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบยินดีค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะ
ครับผู้อำนวยการส่วนวิจัยเศรษฐกิจพืชน้ำมันแล้วก็พืชตระกูลถั่วนะครับของสำนักวิจัยเศรษฐกิจการเกษตรสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะผอ.อภิญญา ณมาศนะครับก็มาเล่าให้ฟังนะเรื่องของเอ่อเรื่องของคณะกรรมการพืชน้ำมันและน้ำมันพืชนะที่เขามีการเปิดโควต้านะสำหรับกากถั่วเหลืองนะเมล็ดถั่วเหลืองแล้วก็รวมไปถึงมะพร้าวกรอบสามปีนะหกแปดถึงเจ็ดสิบแล้วก็มีหกเก้าถึงเจ็ดหนึ่งนะครับอ่ะช่วงหน้านะเดี๋ยวจะมาดู ใครที่บริจาคเงินให้วัดนะมูลนิธิอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะเดี๋ยวต้องคุยซะหน่อยสิว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเขาจะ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 ไปใช้ลดหย่อนเออเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยนะจะจะทำยังไงนะกระดาษจะยังใช้ได้อยู่ไหมนะหรือว่าจะต้อง e-donation โอนอย่างเดียวนะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามครับ
เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน